แล้วหรือยังคะ เมื่อทุกท่านพร้อมแล้ว
ไปชมกันเลยค่ะ
ขอเชิญพบกับทีมทอทค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่ออาเนียยินดีที่ได้รู้จักค่ะ จริงๆวันนี้หนูสอบผ่านโรงเรียนดีเด่นแล้วเย้ พ่อกับแม่ของหนูสัญญาว่าจะทำอะไรก็ได้ตามที่หนูขอ วันนี้หนูจะมาเป็นเจ้าหญิง ตื่นเต้นตื่นเต้น และนี่คือแม่ของหนูเอง เป็นแม่มดใจร้าย
คุณอาเนีย สวัสดีค่ะยอฟาเจอร์ยินดีรู้จักนะคะ มาดื่มด้วยกันไหมคะ เจ้านี่อร่อยดีนะ
และนี่ทางนี้คือพ่อของหนูเป็นลอยแมน
คราวนี้ คือพ่อจะต้องใส่หน้ากากอันนี้ จริงๆเหรอ
ลอยแมนจะมาช่วยหนูแล้วลอยแมนต้องพูดว่าไงคะว้าวว้าว
ส่งตัวเจ้าหญิงอาเนียมา
เมื่อกี้ว่าไงนะคะให้ส่งตัวอันเนียให้คุณเหรอคะ
ใจเย็นนะครับคุณยอ เราแค่เล่นละครกันนะครับ
เล่นเล่นเหรอคะ เห็นอาเนียเป็นเล่นเล่นเล่นยกโทษให้ไม่ได้ค่ะ
ว่าบ้าข้างไหนพ่อ คุณยอครับ คุณต้อง
เรียบร้อยแล้วค่ะคุณอาเนียจำไว้นะคะเปิดกระหม่อมเล่นเดียว
ว้าว สุดยอด
แบบนี้ทั้งหมดก็ยังไหว
เฮ้ สงสัยฉันจะเบามือไปหน่อย งั้นดิฉันขอจัดการคุณนะคะ
แต่คนอย่างฉันเนี่ย
นี่ ทำไมแม่หนูดูดุจังคิดว่าลอยแมนจะไหวไหมจ๊ะ หนูอยากให้ทุกคนช่วยเชียร์ลอยแมนพูดตามหนูนะ ลอยแมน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 
อาเนีย ขอก่อน เข้ามาเลยครับ
ดิฉันไม่เกรงใจนะคะ
คุณยอ นี่ผมเอง
คุณลอย ฉันไม่ได้ตั้งใจนะคะ
ว่า สมบูรณ์แบบ เพื่อภารกิจฉันยอมเผาทุกอย่าง
แม่แม่พ่อโกหกล่ะมันเป็นแผนพ่อ
ฮะ นี่พ่อมาช่วยลูกนะ
ใช่สิ มันคือการละคร คุณลอยไม่ได้อยากให้ฉันเป็นภรรยาแล้ว
เดี๋ยวก่อนครับคุณยอหมายถึงการแสดง
ไม่ต้องพูด
คุณยอคุณดื่มมากไปแล้วนะ
แม่นตี้ เขาน่ะ มันจบไปแล้ว มันเป็นแค่ละคร สูน่ะก็ได้ฮักคอยแล้ว
อะไรนะครับ
สูน่ะก็จริงจังกับคอยบ่ดิ
ผมไม่เข้าใจ
สูเข้าใจบ่
ผมไม่เข้าใจจริง
ศูนย์กูศูนย์โอ้ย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  ไม่ไหวแล้ว
ๆคุณยอ สงสัยจะดื่มมากไป พักผ่อนนะยอ
พ่อแม่แอบจีจีก็ละ
ไม่ใช่นะอาเนีย <coughs> มาช่วยเจ้าหญิงอาเนียแล้วนะ
เย้ คุณพ่อ
สรุปเป็นพ่อเฉย วันนี้สนุกไหมอาเนีย
สนุกนะ
งั้นยินดีด้วยนะที่สอบผ่าน
ค่ะคุณพ่อ อาเนี่ยจะตั้งใจเรียนนะจ๊ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับปตทด้วยค่ะ เดี๋ยวพี่ลงนะคะขอสัมภาษณ์หน่อย
โอ้ยตกใจ
เติมน้ำมันอะไรดีคะเนี่ย 95แต่ต่างไหมจ๊ะเดี๋ยวแนะนำตัวนะคะ แล้วก็แนะนำว่าวันนี้นะคะ เราคอสเป็นอะไรและทำไมเราถึงเป็นตัวละครเรื่องนี้คะ
สวัสดีค่ะหนูชื่ออาเนีย จาก SpyxFamily ค่ะ
สวัสดีครับรอยฟอเจอร์มาจาก Spy x Family ครับผม
สวัสดีค่ะ ยอโมเจอร์นะคะ มาจาก SpyxFamily ค่ะ
เก่งมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังท่านคณะกรรมการของเราเลยนะคะท่านแรกใครดีนะ ท่านแรกขอเชิญคุณอาริวค่ะ
ฮัลโหลฮัลโหลโอ้สวัสดีครับโอ้เป็นโชว์เปิดที่สุดยอดมากเลยเป็นการรวมทุกอะไรนะ ถ้าเรียกเป็น ละครนี่ครบรสเลยนะเขาปู story มาดีมากพี่ชอบความที่เราพากย์กันเองเลยใช่ไหมโชว์นี้ โอ้ช่วยกันคิดโชว์เลยนะครับดูตั้งใจมากเลย ตั้งแต่โอ้ lip sync นี่แม่นมาก eye contact ดีเยี่ยมทุกอย่างโอเค movement มี action มีดราม่าแล้วก็ มันได้เนาะได้จุดทุกทางเลยเนาะผมว่าผมชอบนะน้องอาเนียก็ Character ดี keep character ดีครับ เสียงนี่ เหมือนเรากำลังดูอนิเมะอยู่อ่ะเออแบบพากย์ไทยแบบนี้เลยอ่ะ สุดยอดจริงๆ แม่ยอนี่ เราลิงก์มากไปเราก็ทำให้หลุดเป็นอีก character เลยครับเป็นนักฆ่าแบบสมบูรณ์แบบ พอลอยก็จะหนักๆเลยนะโอ้โห แต่ชอบความที่เอาภาคอีสานมาเล่นเนี่ย โดนใจ เฮ้ย มันต้องอย่างเงี้ยมันเราต้องใส่ความเป็นตัวเราอ่ะเราใส่สิ่งที่เราอยากที่จะให้มีในโชว์อ่ะให้มันดูแตกต่างให้แบบไม่ต้องไปก๊อปจากในแอนิเมะคือกรรมการก็ดูการ์ตูนมานะก็จะรู้ว่ามันจะเริ่มยังไงจบยังไง อันนั้นเราก็จะ มันจะดูน่าเบื่อไปนิดนึงแต่นี่มัน เฮ้ยพี่ว่าโอเค ทำดีมากครับเป็นกำลังใจให้พี่ชอบเลยชอบชอบ
ค่ะท่านต่อไปค่ะขอเชิญคุณอมภูค่ะ
สวัสดีครับโอ้โห โชว์แรก นี่โชว์แรกก็ ครบรสขนาดนี้นะฮะไม่รู้ว่าที่เหลือจะกดดันกันบ้างหรือเปล่านะครับผม นี่ปกติเขาว่าโชว์แรกนี่จะกดดันทีมตัวเองนะแต่ว่า กลายเป็นกดดันคู่ต่อสู้นะ ผมชอบมากเลยนะมี action ด้วยนะครับผมซึ่งตัวผมก็ชอบ action อยู่แล้วนะคือไม่คิดว่า คุณยอจะแบบมา action นะครับเพราะส่วนใหญ่เห็นแต่ยอแบบถ้าไม่เมาก็แบบว่าอาจจะ keep คาอาจจะ action แต่แบบไม่ถึงขั้นตบตีสามีอย่างนี้นะ
เขาในเรื่องเขาอย่างนี้เลย
ใช่ใช่แต่ว่าผมที่หมายถึงผมที่แบบดูโชว์ครับผมส่วนใหญ่แบบไม่ได้แบบว่ามาตบตีกันอย่างนี้ไง
อ๋อเขา ไม่ค่อยเล่นฉากนี้กัน
ใช่ใช่ใช่คือแบบเซอร์ไพรส์เหมือนกันที่แบบ มาตีกันแล้วอะไรแบบแล้วแบบคิวนี่แน่นมากเลยนะ
ใช
นี่ซ้อ่มกันกี่วันครับเนี่ย เฮ้ยเอาอีกแล้ววันเดียวแล้ว
โอ้โห ดู
จริงอ่ะ
ไอ้
โอ้แน่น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  โอ้แล้ว lip sync ยาวแล้วก็บทยาวอยู่นะจำได้ด้วย
เนาะ
แต่ก็เห็นแอบมีหลุดนิดนึงนิดเดียวแต่ว่าด้วย eye contact เขาก็ยังกลับมาแบบ inner มันยังดึงอารมณ์เรากลับมาได้อยู่ ส่วนตัวชอบครับผมแล้วก็อาเนียนะครับซนมาก วิ่งอ้อมเลยนะครับผมไม่รู้จะดูอาเนียหรือว่าจะดูข้างบนนี้
โอ้โหตรงนี้เลย
มีโผล่มาหน้าเวทีด้วยนะครับผมโอเคแล้วก็ใช้พื้นที่ได้เป็นประโยชน์มากนะครับแล้วก็ story ดีมากมีมุกมีดราม่ามี action ครบรสเลยนะครับเป็นทีมแรกเป็นเปิดการแข่งขันได้แบบ เข้มข้นแล้ว เดี๋ยวทีมต่อไป
หนักใจอ่ะ
ระวังตัวนะครับกดดันนะครับผมเดี๋ยวต่อไปให้คุณสีหมอกนะครับผมคอมเมนต์นะครับคนนี้เขาจับผิดแม่นมากเดี๋ยวฟังคอมเมนต์กันนะครับขอบคุณครับผม
เหมาะกับการคอมเมนต์คนสุดท้ายจริงๆค่ะคุณ
โอ้ยหน้าแข็งมากเลยคนเนี้ยเขาต้องมีอะไรในใจอ่ะ
เชิญคุณสีหมอกค่ะ ไหว้แล้วค่ะ
ไหว้สาแล้ว สวัสดีค่ะคุณสามนะคะคุณลอยคุณยอแล้วก็อันนี้ คือ
อ่ะ พี่เขาชมเยอะแล้วเนาะทีนี้จะมีจุดที่แบบว่าเห็นแวบๆอยู่ก็คือคิวบูดีมากเลยนะคะโดยเฉพาะยอคือใส่หนักจริง แล้วก็ save ดีมากเลยนะคะ ส่วนลอยก็คือเหมือนโดนเตะก็คือกระเด็นจริงนะถือว่าดีมาก แต่มีหลุดบางทีใช่ไหมที่แบบจังหวะมันไม่ถูกเนาะแต่ถือว่าดีมากเลยนะคะถือว่าดีมากสำหรับการซ้อมกันมานะคะ แล้วก็คุณลอยบางทีหันหลังให้เวทีไป มีจุดนิดนึงแต่ว่าไม่ถือว่าแย่มากนะคะถ้าคุณตาไม่ดีจริงอาจจะไม่ออกตรงนี้ก็ได้ ก็ลองเอาตรงนี้ไปปรับใช้นิดหน่อยแล้วก็เรื่องการใช้พื้นที่เวทีถือว่าดีมากนะคะใช้แบบ เต็มที่มากถือว่าชื่นชมในจุดนี้นะคะแล้วก็ story ดี อันนี้นะต้องการจะสื่อว่าแบบคุณลอยเขาฟังอีสานก็หูเรื่องก็ อ๋อมันจะบอกว่าเขาขอแล้วบอกจริง เอาไม่ทำไมหมายความว่ายังไงฮักแปลว่าอะไรเหรอฮักแปลว่ากอดหรือเปล่าอย่างนี้เหรอ เออ ดีค่ะดีถือว่าดีมี comedy ด้วย ก็ชื่นชมนะคะเป็นกำลังใจให้ต่อไปขอบคุณค่ะ
ขอบคุณท่านคณะกรรมการของเรามากเลยนะคะและก็ขอขอบคุณปตทค่ะ และสักครู่นะคะขอเสียงปรบมือดังๆให้ปตทด้วยค่ะ น่ารักสดใสมากๆเลย
ทีมต่อไป